สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ เดือนนี้เป็นเดือนใหม่แล้วนะครับ เดือนพฤษภาคมนะครับโอ้โหวันที่หนึ่งแล้วพรุ่งนี้นะครับก็จะรู้ผลกันนะว่าใครนะครับจะมาใครจะไปนะครับ หลายๆคนก็อาจจะ มีแนวทางหรือว่ามีอ่าเขาเรียกว่า อ่าคนที่เราติดตามนะบางคนก็ติดตามคนนั้นคนนี้ไปนะครับ บางคนก็นี่นะครับช่วงนี้ไม่ได้ไปไหนนะครับ ก็ทำกระท่อมนะครับ วันนี้ก็เทพื้นนะครับกับช่างนะครับช่าง ช่วยช่างผสมปูนแล้วก็เทพื้นกันนะครับวันนี้เทพื้นนะครับก็ใกล้จะแล้วเสร็จนะครับก็มีเทพื้นแล้วก็จะมีเทพื้นข้างหน้านะครับข้างหน้าอีกเพิ่มเติมนะครับวันนี้นะครับก็เลยถือโอกาสนะมาพูดคุยถึงด้านตัวเลขนะครับของอ่า คุณไหมทองนะครับไหมทองนะครับก็ก็ถือว่าส่งตัวเลขมานะครับให้อ่าว่าลองเอามาดูก่อนเนาะนะครับเป็นแนวทางก่อนบอกว่าเอาตัวเลขไปลองให้กับ เอฟ ซี ทางช่อง Pnewssurin Thailand ดูซิว่าอ่าพอที่จะเป็นไปได้ไหมแนวทางที่จะให้นะครับก็จะจะเด็ดพอสมควรหรือเปล่านะครับก็มาดูนะครับมาดูว่าเขาให้ตัวเด็ดๆมาเป็นอย่างไรนะเป็นยังไงกันบ้างนะครับก็ถือว่าอ่าคนคนนี้นะครับผมก็ติดตามเขามาสักพักระยะใหญ่ๆอยู่นะครับก็ ติดตามมา สอง ปีแล้วนะครับสองปีแล้วนะครับแต่ว่า บางครั้งก็เอามาเอาเอาตัวเลขของเขามาพูดบ้างบางครั้งก็ไม่ได้เอาตัวเลขของเขามาพูดนะครับก็ถือว่า ระยะสองปีที่ผ่านมาก็ถือว่า เป็นตัวเลขที่เข้านะครับเข้าบ่อยอยู่นะครับแต่ว่ามาช่วง ต้นปีปีนี้นะครับรู้สึกว่าจะหลุดมาประมาณสาม สาม สองงวดนะครับสองงวดสองงวด นะครับ งวดที่ผ่าน งวดที่ ปีที่ผ่านมาก็ถือว่าเข้าตลอดนะครับเข้าตลอดนะครับแต่ว่าบางบางทีอ่ะเลขของเขาก็อาจจะเยอะอยู่พอสมควรแต่วันเนี้ยนะครับเขา ผมก็เลยบอกว่าอ่ะถ้างั้นก็ขอลองนิดนึงนะครับลองเอาตัวเลขมาแบ่งปันทาง ช่อง Pnewssurin Thailand นะครับว่ามันเป็นอย่างไรมันน่าจะสนใจแค่ไหนนะครับก็มาลองพิจารณากันดูนะครับเผื่อว่างวดหน้านะครับก็จะได้ตามมาฝากท่านผู้ชมนะฮะ เอฟ ซี ทาง P New กันอีกนะครับก็อย่าลืมนะครับของเขานะครับ คุณไหมทองนำโชคนะครับคุณไหมทองนำโชคนะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับคุณไหมทองนำโชคก็จะให้ตัวนี้มานะครับเก้าศูนย์ เก้าห้านะครับ ห้าศูนย์ อ่าห้าหนึ่งนะครับแล้วก็เก้าหนึ่ง แล้วก็ศูนย์หนึ่งนะครับเนี่ยนะครับมีหกตัวนะครับตามนี้นะครับใครจะหยิบไปนะหรือใครจะไปกลับไปอะไรก็ลองไปพิจารณากันดูเนาะนะครับว่าจะเป็นเช่นไรนะเป็นเช่นไรนะครับในเลขหกตัวนี้นะครับในเลขหกตัวนี้นะครับ อ่าแอดประวัติชอบตัวไหนหรือว่าเขาคัดตัวไหนมาเป็นพิเศษ ตัวพิเศษก็คือน่าจะเป็น เก้าสิบ นะครับเก้าสิบ นะเก้าสิบ กับ เก้าสิบห้า นะครับตัวที่เป็นพิเศษ เก้าสิบ กับ เก้าสิบห้า นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวรองนะครับตัวรอง ห้าสิบ กับ ห้าสิบเอ็ด แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวกันนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวกันนะครับหนึ่งอ่าเก้าสิบเอ็ด กับ ศูนย์หนึ่ง นะครับเก้าสิบเอ็ด กับ ศูนย์หนึ่ง เนี่ยนะครับก็ประมาณนี้นะครับตัวเลขที่อ่าคุณไหมทองนำโชคนะครับไหมทองนำโชคนะครับก็ส่งมาให้พิจารณาบอกว่าอ่าลองเอาไปพิจารณากันดูว่าใครที่จะชื่นชอบหรือเปล่านะครับอันนี้เป็นอ่า อ่าเขาส่งมาให้ ตลอดอยู่นะครับแต่ว่าผมไม่ค่อยเอามาพูดคุยเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลานะครับต่ออ่าช่วงอ่าต่อไปอาจจะมีเวลาก็จะนำเอามาพูดแล้วก็มาแบ่งปัน เอฟ ซี ทุกคนว่าเขาชอบตัวไหนก่อนแล้วนะครับอะไรตัวไหนแล้วก็ค่อยมาคัดให้อีกทีหนึ่งแต่อันเนี้ยนะครับคันบอกบอกว่าบอกแล้วว่าคัดมาให้แล้วคัดมาให้แล้วนะครับเก้าศูนย์ เก้าห้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่งนะครับ แล้วก็เก้าหนึ่งแล้วก็ศูนย์หนึ่งนะครับอันนี้นะครับเป็นตัวเลขที่คัดมาให้นะครับคัดมาให้ อ่าเก้าสิบเขาบอกว่าเจ๋งสุดแล้วนะครับเจ๋งสุดนะครับก็ตัวเจ๋งอาจจะไม่เข้าก็เป็นไปได้นะหลายๆคนก็มันมีตัวเจ๋งนะผมเคยเคยไปไป ไปดูหรือไป อ่าอ่าตามดูแต่ละที่นะบางทีก็เข้านะบางทีก็ไม่ได้เข้านะครับก็ถือว่ามาติดตามกันนะมาลองติดตามดูคุณอ่า ไหมทองนำโชคนะครับคุณไหมทองนำโชคนะครับ นะครับอ่าอันนี้เขาให้ใช้ฉายานี้ไปก่อนนะครับคุณไหมทองนำโชคนะครับอ่ะนะครับก็มาติดตามดูนะครับแล้วก็มาดูว่าอ่างวดนี้นะครับจะมีของใครอีกเนาะนะครับก็อ่าแล้วก็ของใครที่จะเข้ามาอีกเนาะนะครับก็ฝากติดตามแล้วกันนะฝากติดตามกันฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะในการเดินทางนะอย่างเช่นช่วงนี้อาจจะไม่ได้เข้าไปไม่ค่อยได้เข้าไปหาปู่คำแสนเพราะว่าท่านก็ติดภารกิจไปข้างนอกบ้างอะไรบ้างแล้วก็แอดประวัติก็มัวยุ่งๆอยู่กับการทำกระท่อมอยู่เถียงนาอันนี้ก็คือภายในกระท่อมนะอันนี้อยู่อยู่ข้างบนนะชั้นสองก็จะเป็นห้องแล้วก็แอดก็จะนอนนะอยู่ที่นี่แล้วก็ มีเวลามีโอกาสก็ นั่งสมาธิบ้างสวดมนต์บ้างนะครับก็ อยู่ตามลำพังนะครับก็ถือว่าเอ๊ะมันเป็นการที่เราเราเราปลีกก็เรียกเหมือนปลีกวิเวกนะนะครับก็ ถือว่าเราอยู่แบบนี้ก็สบายนะครับถือว่าสบายไหมสบายสบายอยู่นะนะครับไฟฟ้านะครับไฟฟ้าไม่มีนะครับไม่มีไฟฟ้านะครับไม่มีไฟฟ้าไม่มีอะไรทุกอย่างนะครับถ้าจะกินข้าวก็ส่วนมากก็บางทีอดนะครับบางทีก็ต้มมาม่ากินบ้างบางทีก็ยังช่างมาเงี้ยเราก็จะหุงข้าวกันหุงข้าวกับ หม้อดินนะหม้อนี่กันแล้วก็ บางช่างบางทีเขาขยันเขาก็ไปหาปลาในบ่อสระนะครับก็มากินเด็ดผักบุ้งอะไรมากินกันบ้างนะครับก็ถือว่าเป็นจะวิถีธรรมชาติวิถีดั้งเดิมสมัยโบราณโบราณสมัยที่ เคยอยู่นะครับก็อยู่แบบเนี้ยนะพัดลมก็ไม่ต้องมีนะครับก็ลมมันก็จะมีตลอดครับก็สังเกตดูเนาะนะครับในประตูก็ ลมมันจะวิ่งผ่านแล้วก็ทะลุไปอีกอ่าช่องหนึ่งนะครับก็ถือว่าเย็นนะครับก็ถือว่าเย็นนะครับอยู่ที่นี่นะใครที่จะอยากมาหรือว่าอยากมาขอพรมาไหว้แม่ชบาแก้วก็มาขอพรกันได้นะครับอ่ะเดี๋ยวอย่างไรนะมาติดตามว่าเลขของแม่ชบาแก้วหรือว่าเลขที่แอดประวัติไปตามมาไปหามามีตัวไหนบ้างนะครับก็อย่าลืมด้วยนะครับกดติดตามกด subscribe ในช่อง YouTube ทางเพจนะครับปู่คำแสนสุมังคโลหรือว่าคุณประวัติทีวีหรือว่า Pnewssurin Thailand นะครับหรือว่า YouTube นะครับของ Pnewssurin Thailand ก็สามารถที่จะกดติดตามนะครับไปดูว่าเอรอบนี้งวดนี้นะแอดประวัติไปหาตัวเลขมาได้ตัวไหนแล้วมีตัวไหนแล้วนะครับก็ลองเอาไปพิจารณากันดูเนาะนะครับอ่ะเนาะอย่าลืมนะครับกับเลขของคุณไหมทองนับนำโชคนับไหมทองนำโชคนับกับคุณไหมทองนำโชคที่ให้ตัวเลขมา เก้า ศูนย์ เก้า ห้า ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง แล้วก็ศูนย์ หนึ่งนะครับก็ลองเอาไปพิจารณากันดูนะครับจะกลับก็ได้จะไม่กลับก็ได้นะฮะไม่กลับตับแตกเขาว่างั้นนะครับก็นะนะครับก็ฝากทุกคนด้วยละกันนะครับกับการกดติดตามฝากทุกคนดูติดตามว่าคุณ จะเข้าหรือไม่เข้านะครับอ่ะมาลุ้นกันนะครับยังไม่ตามก็ได้แคปเอาไว้นะเผื่อจะเข้านะครับจะมีอะไรเด็ดๆจะเอามาฝากมาพูดคุยให้กับ เอฟ ซี ทุกคนอีกรอบหนึ่งนะครับวันนี้นะครับผมประวัติวันวินนะครับจาก Pnewssurin Thailand ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆที่กดติดตามกด Subscribe และก็เข้ามาคอมเมนต์เข้ามาแนะนำนำเสนอต่างๆนำเสนอสิ่งดีๆอย่างเช่นคุณ ไหมทองนี้ก็นำเสนอตัวเลขมาฝากนะใครมีเลขดีเลขเด็ดหรือว่าอยากจะนำเสนอว่าตัวเองมีเลขที่เข้านะครับคือว่าเข้าบ่อยอยากจะแบ่งปัน เอฟ ซี ทาง Pnewssurin Thailand ก็สามารถที่จะส่งมาให้ทางแอดประวัตินะครับถือว่า จะได้นำตัวเลขของท่านนะครับเอามาให้กับทาง จะ เอฟ ซี นะครับทาง พี นิว กันได้ติดตามว่าเอ ตัวเลขของท่านเข้ากี่ครั้งหลุดกี่ครั้งก็ส่งมาประกวดกันดูนะเผื่อจะได้ติดตามเนาะนะครับและใครนะครับที่มีสถานที่ดีๆมีสถานที่อยากให้ แอดประวัติไปนะหรือว่าอยากจะให้ไปนำเสนออะไรนะครับก็ลองแนะนำมานะถ้าไปได้นะครับเอาแอดประวัติก็จะยินดีเดินทางไปเพื่อที่จะติดตามเพื่อที่จะไปหาแนวทางมาฝากนะครับกับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นวันที่หนึ่งแล้วนะครับพรุ่งนี้ก็วันนี้เป็นวันแรงงานด้วยเนาะครับก็เราก็มาทำทำงานวันแรงงานด้วยนะครับพรุ่งนี้ก็จะเป็นวัน ที่สองนะครับ เลขออกวันที่สองเอ๊จะมีตัวไหนบ้างนะครับ แล้วก็อ่ะเดี๋ยวจะมาติดตามว่าแอดประวัติมีตัวไหนเด็ด ก็มาติดตามกันแล้วกันนะครับ วันนี้นะครับก็มีเลขมาฝากกับ เอฟ ซี ทุกๆคนทุกๆท่านแค่นี้นะครับกับเลขของคุณไหมนำโชคนะครับไหมนำโชคนะครับ ก็มาติดตามกันดูว่า สอง ปีที่ผ่านมานะครับถือว่าผมติดตามเขาเขาเข้าบ่อยแล้วก็ได้หลักแสนนะครับ ได้หลักแสนเกือบอ่าประมาณเคยเคยเคยติดตามเขาเขาเขาได้สูงสุดอยู่ประมาณสี่ สี่แสนกว่าๆนะครับสี่แสนกว่าๆนะครับก็มาดูว่าปีนี้นะครับก็ถือว่าปีนี้หลุดไปสองรอบแล้วนะครับหลุดไปสองรอบติดกันนะครับติดติดติดกันผมคิดว่ารอบนี้อาจจะเข้าก็ได้นะครับอาจจะเข้าก็ได้นะครับอ่ะมาติดตามกันนะครับขอบคุณทุกคนทุกท่านแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม